สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ รายการออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีทางคลื่นวิทยุ FM 107.25 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ วันนี้ผมมานะเติมใจอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร รับหน้าที่ดำเนินรายการครับสำหรับหัวข้อในวันนี้ครับนำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกันครับ มีชื่อว่า Unboxing Boxing Day in the UK เปิดกล่อง Boxing Day ในสหราชอาณาจักรครับ คุณผู้ฟังทุกท่านครับ เมื่อเข้าสู่เดือนธันวาคม แน่นอนครับว่าทุกท่านจะนึกถึงช่วงเวลาแห่งความสุขใช่ไหมครับ เพราะว่าเดือนธันวาคมนี้ครับ เป็นช่วงเวลาที่มีทั้งเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความสนุกสนาน รื่นเริง แล้วก็ช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองที่สำคัญครับ โดยเฉพาะครับวันคริสต์มาสที่ใกล้จะมาถึงนี้ครับในวันที่ 25 ธันวาคมครับ แต่ว่าวันนี้ครับผมไม่ได้จะพูดถึงวันคริสต์มาสหรือว่าเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าช่วงปีใหม่แต่อย่างใดนะครับ ผมจะพูดถึงวันที่ถัดจากวันคริสต์มาสไป 1 วันครับ นั่นก็คือวันที่เรียกว่า Boxing Day ครับ โดยเฉพาะในประเทศอังกฤษครับ Boxing Day ถือว่าเป็นวันสำคัญมากๆ แล้วก็ถือว่าเป็นวันหยุดราชการด้วยครับ Boxing Day ครับจะตรงกับวันที่ 26 ธันวาคมของทุกปีครับ แล้วก็เป็นวันถัดจากวันคริสต์มาส 1 วันครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า the day after Christmas Day เพราะว่า 25 ธันวาคมคือวันคริสต์มาสใช่ไหมครับ ถัดไปปุ๊บ 26 ธันวาคม ก็จะถือว่าเป็นวัน Boxing Day ครับ ซึ่งถือว่าเป็นวันที่ 2 ของช่วงเทศกาลคริสต์มาสครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า the second day of Christmas time Christmas time ตรงนี้ครับ แปลว่า Christmas time หรือว่าช่วงคริสต์มาสครับคำว่า Christmas time ก็เป็นภาษาอังกฤษที่ใช้ในอดีตครับ ปัจจุบันก็อาจจะนิยมใช้คำว่า Christmas time มากขึ้นครับสำหรับวันนี้ครับผมจะพาคุณฟังไปรู้จักกับ Boxing Day ครับว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร มีธรรมเนียมปฏิบัติอย่างไร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ที่สำคัญครับ จะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับช่วงเทศกาลนี้ด้วยครับสำหรับประวัติความเป็นมาครับ หรือว่า the origin of Boxing Day ครับ Boxing Day ครับแน่นอนครับว่าไม่ได้แปลว่าวันชกมวยแต่อย่างใดครับ แต่สำหรับเทศกาลคริสต์มาสนี้ครับไม่ได้แปลว่าชกมวยครับ แต่ box หมายถึงกล่องครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือกล่องที่มีของขวัญหรือว่ากล่องของขวัญครับคำว่า box เป็นคำนามก็ได้ครับ หรือว่าเป็นคำกริยาก็ได้ ถ้าเป็นคำนามก็แปลว่ากล่อง ซึ่งในที่นี้ก็คือกล่องของขวัญครับ ส่วนถ้าเป็นคำกริยาครับ ก็แปลว่ามอบกล่องของขวัญครับ เพราะฉะนั้นครับคำว่า boxing ในที่นี้ครับจึงแปลว่าการมอบของขวัญครับ ดังนั้นครับ วันนี้จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า offering day Offering Day ซึ่งก็แปลว่าวันแห่งการมอบของขวัญครับ แต่เดิมครับการมอบของขวัญที่เราเรียกกันว่า Christmas box Christmas box ก็คือกล่องของขวัญในวันคริสต์มาสนะครับ มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 แล้วนะครับ โดยเจ้านายครับก็จะมอบของขวัญให้กับคนรับใช้ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกขอบคุณ คนรับใช้หรือว่าลูกน้องหรือว่าลูกจ้างต่างๆนะครับ ให้การบริการมาตลอดทั้งปีเป็นอย่างดีครับ ขณะเดียวกันครับ ลูกค้าหรือว่าผู้มีอุปการะคุณแก่ร้านค้าต่างๆครับ ก็ยังมีการมอบของขวัญให้กับพ่อค้าแม่ค้า Trades people ด้วย เช่นเดียวกันครับ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกขอบคุณ ที่ร้านค้าต่างๆนั้น ให้บริการมาเป็นอย่างดีตลอดทั้งปีที่ผ่านมาครับสำหรับของขวัญที่มักจะมอบให้ในช่วงคริสต์มาสหรือว่า Christmas box ตรงนั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นของเล็กๆ น้อยๆครับที่เรียกกันว่า small gifts หรืออาจจะเป็นเงินโบนัสครับที่ให้เพิ่มขึ้นมาในปีนั้นๆ หรืออาจจะเป็นอาหารที่เหลือจากวันคริสต์มาสครับที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า leftover food อย่างเช่นในวันคริสต์มาสครับก็จะมีการประทานอาหารร่วมกันครับ แล้วก็อาหารที่ทานไม่หมดครับ เราจะเรียกว่า leftover food ตรงนี้ก็สามารถที่จะเอามารับประทานในวันถัดไป แล้วก็อาจจะมอบให้กับลูกน้องหรือว่าลูกจ้างต่างๆ ในวัน Boxing Day ได้ด้วยครับสำหรับการมอบของขวัญที่ว่านี้ครับได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอย่างเป็นทางการในประเทศอังกฤษ ในช่วงศตวรรษที่ 19 หรือว่าในยุควิกตอเรียครับ ประมาณช่วงคริสต์ศักราช 1837 ถึง 1901 ครับ แล้วก็การมอบของขวัญนี้ก็มีความเกี่ยวโยงกับ Boxing Day ครับ นายจ้างครับก็จะมอบของขวัญให้กับลูกจ้าง หรือว่าผู้ที่ขาดแคลนหรือว่าผู้ยากไร้ครับ พูดง่ายๆก็คือ poor people หรือว่าคนยากจนครับ แล้วก็ในวันที่ 26 ครับ ก็ยังเป็นวันหยุดที่ให้ลูกจ้างได้กลับบ้านไปหาครอบครัวด้วย หลังจากที่ทำงานให้กับนายจ้างในวันคริสต์มาสแล้วครับ นอกจากการมอบของขวัญให้กับคนใกล้ชิด อย่างเช่น ลูกจ้าง หรือว่าลูกน้อง หรือว่าคนรับใช้แล้วนะครับ Boxing Day ครับ ผู้คนก็มักจะบริจาคเพื่อการกุศลด้วยครับ เรียกว่า charity donations คำว่า charity แปลว่าการกุศลครับ donations แปลว่าการบริจาคครับ รวมกับเป็น charity donations ก็คือการบริจาคเพื่อการกุศลครับ โดยที่อาจจะบริจาคสิ่งของให้กับผู้ยากไร้หรือว่าผู้ด้อยโอกาสครับ ซึ่งธรรมเนียมการมอบของขวัญหรือว่าการบริจาคให้กับผู้ยากไร้นี้ครับ ก็มีความสอดคล้องกับจิตวิญญาณของเทศกาลคริสต์มาสครับ ในการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความมีจิตใจเมตตากรุณา แล้วก็การแบ่งปันให้กับผู้ที่มีโอกาสน้อยกว่าครับสำหรับธรรมเนียมปฏิบัติในปัจจุบันในวัน Boxing Day ครับ หรือ Today's Boxing Day Traditions ครับคำว่า traditions แปลว่าธรรมเนียมปฏิบัติครับ สิ่งที่ปฏิบัติต่อๆกันมาครับ มาดูกันครับว่าในปัจจุบันนี้ครับ Boxing Day มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง หรือมีการปรับเปลี่ยนจากเดิมอย่างไรบ้างครับ ในทุกวันนี้ครับ Boxing Day ครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไป คือไปเป็นวันหยุดแห่งการช้อปปิ้งครับหรือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการช้อปปิ้งครั้งใหญ่แห่งปีด้วยครับ ซึ่งในช่วงเวลานี้ครับ ห้างสรรพสินค้าร้านค้าต่างๆ ในอังกฤษ ก็จะแข่งขันจัดกิจกรรม Boxing Day ครับเพื่อดึงดูดลูกค้าให้มาช้อปปิ้งที่ร้านค้าต่างๆ ของตัวเองครับ โดยกิจกรรมเหล่านี้ครับโปรโมชั่นเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการลดราคาสินค้า 50-70%ครับ บางร้านอาจจะลดมากถึง 80-90%เลยก็มีครับ ไปทางไหนครับก็จะเจอแต่ป้าย discount หรือไม่ก็ป้าย sale ครับ ซึ่ง 2 ป้ายนี้หรือว่า 2 คำนี้ครับ ความหมายไม่เหมือนกันครับ คำแรกครับคำว่า discount discount แปลว่าส่วนลดครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ 10% discount 10% discount ก็แปลว่าส่วนลด 10%ครับ หรืออาจจะไม่เจอคำว่า discount โดยตรงครับ อาจจะเจอคำว่า 10% off 10% off คำว่า off ตรงนี้ครับ ก็แปลว่าลดครับ เพราะฉะนั้น 10% off ก็แปลว่าลด 10%ครับ ซึ่งคำว่า discount ตรงนี้ครับ จะใช้สำหรับส่วนลดสำหรับสินค้าชิ้นใดชิ้นหนึ่ง หรือว่าประเภทใดประเภทหนึ่งเท่านั้นครับ ก็คือมีการใช้แบบเฉพาะเจาะจงครับสำหรับคำว่า discount ยกตัวอย่างประโยคนี้ครับ This shirt has a 10% discount. เสื้อเชิ้ตตัวนี้ลดราคา 10%เห็นไหมครับว่าเราใช้คำว่า discount เจาะจงกับสินค้าชิ้นใดชิ้นหนึ่ง อย่างเช่นในที่นี้ก็คือเชิ้ตตัวนี้ลดราคา 10%ครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับสำหรับคำว่า discount Customers get a 10% discount if they pay in cash. ลูกค้าจะได้รับส่วนลด 10%ถ้าจ่ายด้วยเงินสด ตัวอย่างนี้ก็เห็นได้ชัดครับว่าคำว่า discount ก็จะใช้แบบเฉพาะเจาะจงครับว่าในกรณีที่ลูกค้าชำระด้วยเงินสดก็จะได้รับส่วนลด 10%ตรงนี้คือตัวอย่างของการใช้คำว่า discount ที่แปลว่าส่วนลดครับ ส่วนอีกคำหนึ่งที่เราจะได้พบเห็นบ่อยๆ เช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือคำว่า sale S A L E sale แปลว่าการขายลดราคา หรือว่าการลดราคาก็ได้ครับ ซึ่งคำว่า sale ตรงนี้ครับจะมีความหมายต่างจากคำว่า discount เล็กน้อยก็คือ จะใช้เน้นช่วงระยะเวลาที่มีการขายลดราคาครับ เช่นใช้พูดถึง event พูดถึงงาน พูดถึงเทศกาล หรือว่าช่วงเวลาต่างๆ ที่มีการเซลล์หรือว่าการขายลดราคา ยกตัวอย่างเช่นครับ การขายลดราคาในช่วงคริสต์มาสเราก็จะเรียกว่า Christmas sales หรืออย่างการขายลดราคาในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่า end of season sales จะเห็นได้ว่าเป็นการเน้นช่วงระยะเวลาทั้งหมดที่มีการเซลล์ครับ แล้วก็ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง หรือว่าชิ้นใดชิ้นหนึ่งเท่านั้นครับสำหรับอีกคำหนึ่งที่มักจะพบเห็นได้บ่อยนะครับ เมื่อมากับคำว่า sale ครับ นั่นก็คือคำว่า flash sale flash sale คำนี้เป็นคำหนึ่งที่พบบ่อยครับ เพราะว่า flash sale ครับหมายถึงการลดราคาในช่วงเวลาสั้นๆครับ หรือที่เรียกว่าการลดราคาสินค้าหรือบริการในระยะเวลาสั้น ในภาษาไทยครับเราอาจจะเรียกว่าช่วงนาทีทองใช่ไหมครับ เพราะว่าช่วงเวลาที่เขาเซลล์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่จำกัด อาจจะเพียงแค่ 1 ชั่วโมง หรืออาจจะเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง หรือเพียงแค่ 1 วันก็ได้ครับ ตรงนี้ครับจุดประสงค์ก็คือเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าซื้อสินค้าอย่างรวดเร็ว แล้วก็เร่งด่วนครับ ก็ตรงกับภาษาอังกฤษครับคำว่า flash flash ก็แปลว่ารวดเร็วแปลว่าเร่งด่วน แปลว่าแป๊บเดียวอะไรประมาณนี้ครับ ก็นำมาใช้กับคำว่า sale กลายเป็น flash sale ก็คือการลดราคาในช่วงเวลาสั้นๆครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมลดราคาอื่นๆ ด้วยเช่นเดียวกันครับ อย่างเช่น การแจกคูปองส่วนลด หรืออาจจะเป็นกิจกรรมแลกซื้อสินค้า การสะสมคะแนนหรือใบเสร็จต่างๆ ร้านค้าต่างๆครับก็จะพากันจัดโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดใจค้าให้มาจับจ่ายซื้อของที่ร้านค้าของตัวเองครับ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยครับว่าวัน Boxing Day หรือว่าวันที่ 16 ธันวาคมนั้นครับ เราจะเห็นผู้คนมากมายเลยครับ ตื่นนอนกันตั้งแต่เช้าเลยประมาณ 6 โมงเช้า มาเข้าคิวยืนรออยู่ที่หน้าห้างร้านสรรพสินค้าต่างๆครับ ตั้งแต่ยังมืดอยู่ตั้งแต่ที่ร้านเขายังไม่เปิดประตูร้านเลยนะครับ ในอังกฤษครับลูกค้าหรือว่าผู้คนต่างๆครับก็จะมาเข้าแถว เข้าคิวยืนรออย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ แม้แต่ร้านยังไม่เปิดก็ตามครับ เขาก็จะมายืนรอเพื่อจะเข้าไปซื้อของในร้านค้าครับ เพราะว่าถ้ารอให้ร้านเปิดก่อนแล้วค่อยมา หรือว่าสายๆค่อยมาเนี่ย เกรงว่าจะซื้อของไม่ทันครับ แล้วก็สินค้าก็อาจจะหมดสต็อกก่อนได้ครับ เพราะนั้นครับในช่วงของ Boxing Day นี้ครับร้านค้าต่างๆ ก็จะเปิดร้านนานขึ้นกว่าวันธรรมดาทั่วไปครับ เช่นเขาอาจจะเปิดเช้าขึ้นกว่าเดิม แล้วก็อาจจะปิดดึกกว่าเดิมด้วยครับ จริงอยู่ครับว่าการเซลล์ในวัน Boxing Day ไม่ได้เซลล์แค่วันเดียวนะครับ เขาก็ยังเซลล์ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าสินค้าจะหมดสต็อกครับ แต่ว่าครับคนส่วนใหญ่ก็จะมาในวันแรกๆ แล้วสินค้าก็อาจจะหมดลงหมดลงเรื่อยๆ แล้วนะครับ อย่างเช่นครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไปช้อปปิ้งพวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆครับ ถ้าเกิดว่า Boxing Day เราไม่ได้ไปใช่ไหมครับ และเราไปวันที่ 2 หรือวันที่ 3 หลังจาก Boxing Day แล้ว บางทีสินค้ายังไม่หมดครับ แต่ว่าไซส์หรือว่าขนาดของสินค้าเนี่ยอาจจะเหลือไซส์ที่แบบเล็กเกินไป อย่างเช่น ถ้าเป็นเสื้ออาจจะเป็นไซส์แบบ XS ก็คือแบบเล็กยิ่งกว่าไซส์ S นะครับ หรือไม่ก็ใหญ่ไปเลยแบบนี้ก็ได้ ซึ่งอาจจะเป็นไซส์ที่คนทั่วไปอาจจะสวมใส่ไม่พอดีตัวก็ได้แบบนี้ครับ สินค้าอาจจะยังไม่หมดก็จริง แต่เจอสินค้าที่ขนาดอาจจะไม่เหมาะสมกับแต่ละคนก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นครับ Boxing Day เนี่ยจึงเป็นวันที่มีความสำคัญมากๆ ผู้คนก็จะไปกันอย่างล้นหลามเลยครับ นอกจาก Boxing Day นี้นะครับ ก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆ อีกที่เรียกว่า Midnight Madness Sales Midnight Madness Sales ครับ ก็คือโปรโมชั่นลดราคากลางดึกสำหรับคืนก่อนวันคริสต์มาสครับ อันนี้ก็คือก่อนคริสต์มาสเลยครับ แน่นอนว่าผู้คนก็ต้องมาจับจ่ายซื้อของเพื่อใช้ในการเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาสกันใช่ไหมครับ ตรงนี้ร้านค้าก็เลยจัดโปรโมชั่น Midnight Madness Sales ครับ ผู้คนก็มาวันนี้อีกเช่นเดียวกันครับ ขณะเดียวกันครับ Boxing Day ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่เราเรียกกันว่า Early Bird Deals Early Bird Deals หรือว่าเป็นช่วงเวลาสำหรับลูกค้าที่มาถึงร้านค้าแต่เช้าตรู่ครับ อาจจะจัดในช่วงเวลา 6 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าด้วยครับ เห็นไหมครับว่าเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็วัน Boxing Day ครับถือว่าเป็นวันสำคัญ แล้วก็เป็นวันหยุดแห่งการช้อปปิ้งครั้งยิ่งใหญ่แห่งปีในอังกฤษจริง ๆ เลยนะครับ จนถึงขนาดว่ามีคำศัพท์เรียกช่วงเวลาแห่งการช้อปปิ้งนี้ในภาษาอังกฤษด้วยครับ เขาจะเรียกช่วงเวลานี้ว่า holiday shopping rush holiday shopping rush หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนออกมาช้อปปิ้งกันอย่างคึกคัก แล้วก็เร่งรีบในช่วงเทศกาลวันหยุดอย่างคริสต์มาสแล้วก็ Boxing Day ด้วยครับ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนออกมาจับจ่ายซื้อของขวัญ ซื้อของกินของใช้รวมไปถึงของจำเป็นต่างๆ ในช่วงเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองนี้ด้วยครับสำหรับสินค้าที่เซลล์หรือว่าลดราคากระหน่ำแห่งปีครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสินค้าแฟชั่น อย่างเช่นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย รองเท้า ผ้าพันคอ แล้วก็เครื่องสำอางเครื่องประดับ รวมไปถึงสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ของตกแต่งบ้าน และสินค้าเกือบทุกประเภทเลย มักจะมาจัดโปรโมชั่นลดราคาครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสินค้าประเภทที่เรียกว่า clearance sale clearance sale ก็คือสินค้าค้างสต็อกครับ ก็นำมาลดราคากันอย่างหนักด้วยเช่นเดียวกันครับสำหรับในอังกฤษแล้วนะครับ หรือว่าในสหราชอาณาจักรแล้ว Boxing Day นอกจากจะเป็นวันแห่งการช้อปปิ้งแห่งปีแล้วครับ ยังมีการจัดการแข่งขันฟุตบอลอย่างพรีเมียร์ลีกในเครือจักรภพอังกฤษด้วยครับ นั่นก็คือประเทศอังกฤษ สกอตแลนด์ ไอร์แลนด์เหนือ แล้วก็เวลส์ เมื่อพูดถึงคำว่า Boxing Day ครับ เชื่อว่าคุณผู้ฟังอาจจะเชื่อมโยงไปยังอีกวันหนึ่งครับ คือ Black Friday คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินชื่อทั้งสองวันนี้ใช่ไหมครับว่าเป็นวันสำคัญแห่งการช้อปปิ้งครับ แต่ว่า Boxing Day กับ Black Friday คือคนละวันกันครับ แล้วก็ Black Friday ในอเมริกานะครับ เป็นคนละวันกับ Boxing Day ที่คุณผู้ฟังรู้จักกันครับ Black Friday ครับจัดขึ้นในวันศุกร์หลังวันขอบคุณพระเจ้าหรือว่า Thanksgiving Day ครับ ซึ่งจะตรงกับวันพฤหัสที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายนครับ โดยสำหรับชาวอเมริกันแล้วครับ วัน Black Friday จะได้รับความนิยมอย่างล้นหลามมากกว่า Boxing Day ด้วยซ้ำครับ อย่างไรก็ตามครับ Black Friday ในอเมริกาก็มีการจัดกิจกรรมเหมือนกับ Boxing Day ครับ หลักๆ แล้วก็คือการลดราคาสินค้าครั้งใหญ่แห่งปี เพียงแต่ว่าจัดก่อน Boxing Day เท่านั้นเองครับ แม้ว่า Boxing Day ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงจากจุดเริ่มต้นไปตามยุคสมัยครับ แต่ว่าแก่นสำคัญของวันนี้ก็ยังคงอยู่ครับ นั่นก็คือการช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การแสดงถึงความขอบคุณ การมีน้ำใจในการบริจาคสิ่งของให้กับผู้ยากไร้ หรือว่าผู้ด้อยโอกาส รวมไปถึงการลดราคาสินค้าครับ ก็เปรียบเหมือนกับการคืนกำไรให้กับลูกค้าแล้วก็สังคมจากห้างร้านหรือผู้ประกอบการธุรกิจด้วยครับ ขณะเดียวกันก็เป็นการกระตุ้นการจับจ่ายซื้อของในช่วงเทศกาลแห่งความรื่นเริงของปีที่ว่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็ได้หมดเวลาลงแล้วครับ ผมมานะเติมใจขอลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ